สวัสดีครับช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับอันนี้ก็มาให้ดู วิธีการทำอันนี้ แกนคอใส่ กับแผงคอที่คนละรุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นแผงคอดูกตินะครับเอามาทำ ครับก็เป็น MT07 นะครับบ่าเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับตัวนี้ก็ทำเป็น แหวน ตีปอกอีกทีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้ทุกคนเข้าใจได้ครับแต่งานที่ผมรับทำนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ แกนเหล็กที่ทำออกมาเนี่ยนะครับก็จะทำแบบนี้ นะครับนี่ทำแบบนี้ออกมา ตัวเนี้ย ทำมาเผื่อให้ลูกค้านะครับเอาไปใส่ นะครับเอาไปใส่เองแล้วก็เลือกระยะของตัวบ่าลูกปืนนะครับเนี่ยเลือกบ่าลูกระยะของบ่าลูกปืนได้ นี่นะครับ เวลาถ้าคุณโอเคแล้วใส่ได้แล้วคุณก็กดลงนะครับกดลงแล้วก็เวลามันยืดได้แค่ไหนคุณก็สามารถทำได้เลยแต่ส่วนบ่านี้นะครับเนี่ยบ่านี้ที่ทำหนาไว้เนี่ย ไว้สำหรับว่าสมมุติว่า พี่อัดลงมาแล้วแล้วพี่ต้องการให้แกนมันสูงขึ้นเพราะว่าเกลียวตัวเนี้ย มันไม่พอสมมุติว่าเกลียวตัวเนี้ยมันไม่พอนะครับเนี่ย สมมุติว่าเกลียวตัวเนี้ยมันไม่พอพี่ก็ มาปาดตรงเนี้ยเพื่อจะล่นระยะของไอ้ปอกเนี่ยขึ้นไปได้นะครับทำให้โช้คทำให้แกนคอมันยาวขึ้นได้ นะครับงานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ฟิต นะครับไม่ได้เชื่อมนะครับอันนี้กดอัดได้เลยนะครับไฮดรอลิกกดอัดได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครเป็นเหล็กก็สามารถแท็กไปนิดหน่อยได้นะครับไม่ต้องแท็กเยอะนะครับเวลาถอดเดี๋ยวจะร้องนะครับแท็กนิดเดียวพอแค่นี้มันก็อยู่แล้วครับ โอเคนะครับสนใจส่งมาทำได้นะครับแล้วก็ฝาก ช่อง CUSTOMIZER'Ed ด้วยนะครับขอบคุณครับ